อ๋อก็มีคนเขาเคย เอารถมาทำแล้วก็แนะนำมาครับครับ มันขึ้นไฟเตือนครับแล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันมัน มันกินน้ำมันมากขึ้นครับ กับการที่พอคาดีไว้แล้วเราเหยียบเบรก กับเข้าพีอันไหนดีกว่ากันอาจารย์
อ่าแล้วแล้วแต่สะดวกแต่จริงๆเข้าพีเนี่ยบางคนแบบผลักลงมามันมันมันโดนอาพอดีไง
อื
<laughs> มันโดนอาพอดีก็ไปเลยไม่ถอยหลังยังไงอย่างเงี้ย
ม อ่า
มันอยู่ที่คนละคนที่ถนัดอ่ะ
มันอยู่ที่ว่าจอดนานจอด
อ่าอ่าใช่ใช่
ถ้าไฟแดงนานๆนี่พีไปดีกว่า
ฮะ ครับแล้วแล้วอืม
แต่ถ้าสั้นๆก็ดีคาอืม
ก็คือดีดีดีขาไป
อืมแต่ไม่ควรเอ็น
ไม่ไม่ไม่ควรเอ็นครับ
ก็อัตราเร่งดีขึ้นนะครับครับแต่อัตราสิ้นเปลืองเดี๋ยวคงต้องลองใช้ดูสักระยะหนึ่งครับ เยี่ยมครับ ครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับของที่นี่ดูแลลูกค้าอย่างดีครับก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับมีหลายเงื่อนไข ให้บริการครับ